ดอกสเลเตอันนี้มาก็เลย แล้วก็ไปถ่ายก็ได้ไปถ่ายมานะคะ ดอกสเลเตช่อนี้มันไม่ได้สวยเหมือนช่อแรกที่ที่เมย์ไปถ่ายเนาะอันนั้นมันออกมา สามสี่ห้าดอกช่อใหญ่ๆเลยนะคะหอมมากๆแต่อันนี้มันออกมาช่อละสองดอก แต่สุขภาพมันดีเหมือนกันสุขภาพดีเหมือนกันนะคะแต่ดอก ตรงนั้นมันเป็นช่อใหญ่กว่าก็คืออาจจะสมบูรณ์กว่านะคะแต่ถึงมันไม่สมบูรณ์เมย์ก็โอเคกับมันมากเลยก็ วันนี้ได้มาแล้วนะคะก็เลยเอามาแบ่งปันแล้วก็ถ่ายมาให้ดูด้วยแล้วก็มาแบ่งปันถึงที่มาที่ไปว่าที่ได้มานี่คือยังไง คือสมัยนี้มันจะหาต้นสเลเตนี่ยากแล้วนะคะแต่ไม่น่าเชื่อว่าเมย์เห็นถึงมันเกิดอยู่สองแหล่งและอีกอันนึงก็เกิดอยู่ตรงนั้นที่เมย์ไปเจอครั้งแรกเนาะอีกอันนึงก็คืออยู่ข้างบ้านนี้เองนะคะ ข้างบ้านนี่สวนเขาจะปลูกต้นไม้หลายชนิดมาก แต่ถ้ามันไม่ออกดอกจะมองไม่เห็นมันเลยเนาะแต่พอมันออกดอกอ่ะ ทุกที่เป็นสีเขียวหมดเลยแล้วดอกมันก็จะโผล่ขึ้นมาสองดอกเห็นจะๆเลยนะ คือมองไม่ต้องตั้งใจมองก็สามารถเห็นได้เลยวันนี้ก็ได้แล้วนะคะสมใจแล้วดอกสเลเตนะคะ ที่หอมมากๆนะคะที่มาของมันก็คือเขาบอกว่า ถ้าอยากได้ไปปลูกอันนี้เป็นคำโบราณนะคะ อยากได้สเลเตไปปลูกก็คือต้องขโมยเอานะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ไปขโมยเพื่อนบ้านถ้าอาจจะโดนจับได้นะ แต่ว่า คือคนโบราณเขาบอกถ้าหากว่ามาขอกันไปปลูกอย่างเงี้ย เออขอหน่อยนะอยากได้ไปปลูกอะไรเงี้ย พอเราเอาต้นมันไปปลูกเขาบอกว่ามันจะตาย มันจะไม่โตอะไรอย่างนี้ อันนี้คำโบราณนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่า มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าเนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็อาจจะ ไม่เป็นแล้วแหละเมว่านะ แต่ว่า อยากได้ไปปลูกอยู่ เห็นของเขามีอยู่บางๆเองนะ แต่มันออกดอก แต่ต้นนู้นต้นแรกอะที่มีเห็นกอใหญ่มีอยู่สองสามกอเนาะ แสดงว่าเจ้าของตรงนั้นจะชอบมาก ก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ ที่มาของดอกสเลเต แล้วก็ต้นตอที่มาของ เวลาใครอ่า เอาไปปลูกหรือว่าไปขอกันอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของก็จะบอกว่า ถ้าอยากได้ให้มาขโมยเอานะ อย่ามา ขอเขาจะไม่ให้เลยอะไรมัน เพราะที่ไม่ให้เพราะอะไร เอาไปปลูกแล้วมันตายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ปัจจุบันพี่น้องอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะ โดนจับได้นะ <laughs> ขอไว้ก่อนแล้วก็วันหลังก็ค่อยย่องไปเอาอะไรอย่างนี้ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเมย์ไม่แน่ใจสมัยนี้มันคงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแหละนะ หอมมากๆนะคะ อย่าเอามาแชร์ให้ฟังว่าดอกสเลเตนะคะ อันนี้เป็นถ้าพูดถึงดอกสเลเตเขาจะพูดถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความหมายที่ดีมาก แล้วดอกมันก็ พี่น้องเขาก็ดูแล้วเนาะเมื่อกี้มันดอกมันสวยมาก กลีบดอกแข็งแรงแล้วก็หอมมากๆนะคะ